สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้พามาดูตู้ใส่กับข้าวครับ เป็นตู้ที่ลูกค้าสั่งทำครับ ขนาดไซส์พิเศษเลยครับ ความลึกอยู่ที่ ห้าสิบห้า ครับ ความกว้างก็ หกสิบ ครับ ความสูงนี่เมตรแปดสิบเซนครับ เป็นหนึ่งบานกระจกครับ แล้วก็หนึ่งบานเกล็ด แล้วก็อีกหนึ่งบานลูกกรงครับ แล้วก็อีกหนึ่งลิ้นชักครับ คือรวมทั้งหมดสามบานครับ หนึ่งลิ้นชักครับ ข้างทึบ สวยงามครับ กำลังน่ารักน่าใช้เลยครับ นี่ครับ ลูกค้าสั่งทำครับอ พอดีผมหารายชื่อลูกค้าที่สั่งทำไม่ได้ครับ ติดต่อไม่ได้ครับ ขอให้ คนที่สั่งไว้ครับ ติดต่อกลับมาด้วยครับ เดี๋ยวจะทำสีเสร็จก็จะได้ส่งแล้วครับ ยังไงก็ติดต่อกลับมาด้วยนะครับ ถ้าดู เพจคนรักไม้อยู่นะครับ ดูตู้กับข้าวหลังนี้อยู่ก็ติดต่อกลับด่วนเลยครับ นี่ครับเป็นตู้กับข้าวสวยงามครับ ไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ เป็นไม้สักแห้งนะครับ ไม้อายุ สี่สิบห้า ปีครับ ฝีมือของช่างเมฆครับ แล้วก็ขอ กราบขออภัยครับลูกค้าครับที่ซื้อตู้กับข้าวคราวก่อนนะครับสองหลังครับ ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณครับ อ่าแล้วก็สะเซิงเซาเนาะ <laughs> ผมเรียกถูกปั๊มหรือ ผมตก สอเสือชอช้างด้วย สอฉิงด้วยนะ เนี่ยครับ ลูกค้าที่ซื้อไปครับพอดี เราจ้างรถเทรนเนอร์ส่งไปให้เนาะรถเทรนเนอร์เขาลากเทรนเนอร์มาส่งที่สุโขทัยขากลับเขาก็รับจ้างขนตู้กลับไปด้วยครับพอดีเจอฝนตกครับ กระดาษที่เราคุมไปให้เละหมดเลยครับหลังที่ลงสุพรรณลงอู่ทองนี้ก็คงเปียกแต่ก็คงจะไม่มีน้ำแช่เพราะว่าตู้หลังที่ลงสุพรรณนั้นนั้นเขาเรียกว่าตะแคงไปครับแต่หลังที่ไปสะเซิงเซานี้นอนไปอยู่ด้านบนนะครับกระดาษเปียกทำให้น้ำขังในตู้ครับน้ำขังนานๆก็ทำให้ไม้ขยายตัวครับก็ดันตู้ตู้ก็จะมีรอยแยกนิดหนึ่งครับ แล้วก็ ถ้าแช่นานๆนะครับมันก็จะส่งผลแบบนี้ครับ ไม้สักถ้าแช่แล้วไปถึงรีบเช็ดออกไม่เป็นไรครับแต่วันนี้อาจจะทิ้งไว้นานเกินไปครับทำให้ไม้ เก็บความชื้นและขยายตัวครับก็ทำให้มีรอยแยกครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ คราวหน้าครับมันก็เหมือนเป็นบทเรียนนะเนาะเราไม่เคยว่าจ้างเขาด้วยครับแล้วก็เจอฝนพอดีแบบนี้ครับ ก็พยายามจะแก้ไขครับคราวหน้าก็ต้องมีผ้ายางคลุมไปครับเขาไม่มีผ้าใบไม่เป็นไรแต่เราต้องคุมตู้เราไปให้ดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ชมครับสวัสดีครับ